อ่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเก่ง FN Auto Car นี่นะครับ วันนี้เป็นรถของพี่ผู้หญิงนะครับ เรียกว่ารถนางแบบแล้วกัน มากับ Honda City RS โฉมใหม่นะครับ ลูกค้ามาเลือกติดตั้งนะครับพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ตอนนี้เราก็ทำการดูดฝุ่นให้ลูกค้าก่อนนะครับ คันนี้จะมีความพิเศษหน่อยนะครับ มากกว่าคันอื่น ตรงที่มีออปชั่นเสริมเพิ่มเข้ามา นี่เลย ให้ดูเรื่องสีก่อน ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินครามเดินด้ายทองนะครับ พร้อมลายใหม่เลยลายดาวจาก QJ และนี่นะครับออปชั่นเสริมที่ลูกค้าเลือก มันคือในส่วนของจะมีกระเป๋าข้างด้วย อ่า ปกติก็คือมันจะไม่มีนะ ตัวนี้จะเป็นออปชั่นเสริม นี่นะครับ ใน Honda City RS โฉมนี้เลย ตัวใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวทำการติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันเต็มๆดีกว่า ว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนกัน โอเคครับ อ่าโอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ ในรถ New Honda City โฉม RS นะครับ กับสีใหม่ลายใหม่ของ QJ นะครับ นั่นคือสีน้ำเงินครามเดินด้ายทองนะครับ ลายดาวนะครับ นี่เลยนะฮะพร้อมกับออปชั่นเสริมพรมวางเท้าดักฝุ่นนะครับ สีน้ำเงินนี่นะครับ งาน QJ ตัดขึ้นขอบขึ้นข้างลึกสุดซอยนะครับ และที่สำคัญเลยคือลูกค้าสั่งออปชั่นเสริมอีกอันหนึ่งก็คือนี่นะฮะกระเป๋าข้างนะฮะสามารถจะใส่พวกมือถือนะครับ เศษเหรียญเศษอะไรได้นะครับ นี่นะฮะเป็นออปชั่นเสริมเพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของด้านหลังตัดเป็นผืนใหญ่ ผืนเดียวเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนี่ลึกสุดๆเลยนะ ข้างล่างนี่คือบางรองน่องลึกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายมีนี่นะฮะด้านท้ายเนี่ยจะเป็นโล่งๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีแผ่นปิดด้านท้ายอย่างนี้ให้ด้วยอีกหนึ่งแผ่นนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับในส่วนของอีกข้างหนึ่งครับ อ่าโอเคครับมามาดูด้านอีกข้างหนึ่งกันด้านฝั่งคนนั่งข้างนี่นะครับเขาให้ดูในส่วนของปิดบังตรงรองน่องนะครับ นี่นะฮะตัดเย็บมานี่ใหญ่ๆบังสุดๆเลยนะ แล้วก็ในส่วนตรงเนี้ยเวลาชิ้นเนี้ยตัดมานะครับ มันสอดเข้าไปเนี่ยลึกใต้เบาะถึงขนาดนี้เลยนะครับ สุดๆเลยนะ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของเบาะคนนั่งข้างนะครับ นี่นะฮะ ก็ ย้ำกันอีกครั้งนะครับพรม QJ นะครับทำจากหนัง พี ยู ตัดทับ เอ็กซ์ พี อี สองชั้นหนา สิบสาม มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับอยากได้แบบนี้สวยๆอย่างนี้ นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับหาเราได้รายละเอียดเราทิ้งไว้ด้านล่างอยู่แล้วโอเคครับไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ว่า รถที่จะมาใช้บริการกับเราที่ร้านเนี่ยจะเป็นสินค้าอะไรกันอีกหรือจะเป็นพรม QJ สีอะไรกันอีกโอเคครับไว้ครั้งหน้ามาพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ